สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรและออกอากาศทาง YouTube วันนี้ผมจ่าอากาศโทสมาน ปุ้ยหลวงจากสำนักงานประกันสังคมสาขาวังทองรับหน้าที่ในการดำเนินการ ในเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารกับพี่น้องผู้ประกันตนและพี่น้องประชาชน อากาศเริ่มหนาวๆแล้วไม่ทราบว่าใครเดินทางไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ถ้าเกิดว่าสัมผัสอากาศหนาวก็อาจจะมีการเจ็บป่วยได้ โดยเฉพาะโรคโควิดยังไม่ไปจากเรานะ <laughs> ยังอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ตอนนี้ทางด้านของสำนักงานประกันสังคมได้อำนวยความสะดวก ให้กับผู้ประกันตนที่ประสงค์จะยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนแทบจะทุกกรณีนะตอนนี้ทางด้านของสำนักงานประกันสังคมพยายามอำนวยความสะดวกให้พี่น้องผู้ประกันตนยื่นขอรับผ่านประโยชน์ทดแทนเนี่ยผ่านระบบอินเทอร์เน็ตหรือเรียกง่ายๆของสำนักงานประกันสังคมว่า e-self service นะท่านสามารถ ยื่นในระบบอินเทอร์เน็ตได้ โดยการจะยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยท่านจะต้องสมัครมี User ID และมีรหัสผ่าน ซึ่ง User ID นั้นจะใช้เลขประจำตัวประชาชน ส่วนรหัสผ่านขึ้นอยู่กับที่ท่านตั้งนะครับ ถ้าท่านมี SSO Connect ก็เป็นรหัสเดียวกับที่ท่านสมัคร SSO Connect นะครับในเรื่องของการขอรับประโยชน์ทดแทนผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยตอนนี้ทางด้านของสำนักงานประกันสังคมให้ท่านยื่นได้มีกรณีอะไรบ้าง กรณีแรก กรณีคลอดบุตร ถ้าเกิดว่าท่านคลอดบุตรนะท่านถ่ายใบเกิดบุตร ถ้าเป็นผู้ชายภรรยาไม่มีประกันสังคม ให้ท่านถ่าย ทะเบียนสมรสกับถ่ายสูติบัตรนะครับ เพื่อจะอัปโหลดไฟล์โดยการยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนในเรื่องของกรณีคลอดบุตรเนี่ยอย่างน้อยท่านต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 เดือนภายระยะเวลา 15 เดือนก่อนการคลอดบุตร ถ้าผู้ชายก็มีทะเบียนสมรสกับผู้ประกันตนหญิงนะในกรณีที่ผู้ประกันตนหญิง นะถ้าเกิดว่าท่านยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนเนี่ยไม่ต้องใช้ทะเบียนสมรสนะ <laughs> เดี๋ยวจะสับสนว่าเอ๊ะผู้หญิงเบิกเนี่ยต้องใช้ทะเบียนสมรสหรือเปล่าไม่ต้องใช้นะ ส่วนผู้ชายจะเบิกภรรยาไม่มีประกันสังคมท่านต้องมีทะเบียนสมรสถ้ากรณีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสต้องมีหนังสือรับรองการอยู่กินฉันสามีภรรยาโดยเปิดเผย แล้วก็ไปคัดประวัติการสมรสจากที่ว่าการอำเภอหรือสำนักทะเบียนอำเภอมาด้วย การยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีแรกก็คือกรณีคลอดบุตรกรอกง่ายๆนะครับเข้าไปกรอกรายละเอียดคือเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมในหัวข้อผู้ประกันตน แล้วท่านเลือกหัวข้อยื่นขอรับประโยชน์ทดแทน e-self service เข้าไปก็จะมีหน้าต่างให้ยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนท่านจะเลือกกรณีไหน ถ้าท่านเลือกกรณีคลอดบุตรก็คลิกกรณีคลอดบุตร และจะมีกรณีคลอดบุตรเนี่ยจะมีกรณีฝากครรภ์ถ้าท่านเสียสตังค์ในเรื่องของค่าฝากครรภ์ท่านก็สามารถยื่นผ่านระบบอินเทอร์เน็ตหรือ e-self service ได้เช่นเดียวกันนะ เลือกหัวข้อก่อนเลือกคลอดบุตร แล้วก็กรณีที่มีการฝากครรภ์ก็เลือกกรณีค่าฝากครรภ์กรณีที่ 2 ยื่นขอรับประโยชน์ทดแทน กรณีสงเคราะห์บุตรง่ายๆเช่นเดียวกันนะกรอกรายละเอียดแต่ที่สำคัญเนี่ยการยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมบอกท่านก่อนว่าท่านจะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนนะไม่ใช่บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเบอร์โทรศัพท์เป็นพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนถามว่าทำไมต้องเป็นพร้อมเพย์เลขบัตรทางด้านของสำนักงานประกันสังคมได้ลด การจ่ายค่าธรรมเนียมการโอนเงินของผู้ประกันตนนะเลยใช้วิธีการผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนไม่ต้องเสียค่า โอนแต่อย่างใดซึ่งประหยัดงบประมาณในส่วนของสำนักงานประกันสังคมไปได้เยอะเลยนะครับ เมื่อเลือกพร้อมเพย์แล้ว ต่อมาหัวข้อที่ท่านจะเลือกอันนี้สำคัญเลยท่านจะต้องเลือก สถานที่ ให้สำนักงานประกันสังคมรับเอกสารของท่าน ท่านจะต้องดูว่าท่านสะดวกส่งเอกสารไปที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดไหนถ้าอยู่จังหวัดพิษณุโลกอยู่ในเขตจังหวัดพิษณุโลกก็แบ่งโซนนะถ้าเกิดว่าอยู่ในโซนอำเภอเมืองท่านก็สะดวกที่อำเภอเมืองก็เลือกสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกถ้าสะดวกในเขตของสาขาวังทองหลายคนไม่รู้ว่ามีสาขาวังทองให้เลือกหัวข้อ และเลือกสถานที่ส่งเงินก็คือเลือกสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกสาขาวังทองเลือกให้ถูกถ้าเลือกไม่ถูกเดี๋ยวส่งเอกสารไปเนี่ยไม่ได้รับเงินกรณีคลอดบุตรนะครับหรือสงเคราะห์บุตรเมื่อเลือกเสร็จติ๊กเครื่องหมายถูก2อันด้านล่างนะครับแล้วเลือกบันทึกข้อมูลก็จะส่งไปที่สำนักงานประกันสังคมเมื่อท่านดำเนินการแล้วให้ท่านกรอกแบบฟอร์มขอรับประโยชน์ทดแทนแบบขอรับประโยชน์ทดแทนชื่อแบบสบส 2-01 กรอก2ใบนะถ้าเกิดว่าเบิกค่าสงเคราะห์บุตรก็บอกกรอกเพิ่มอีก1ใบก็จะมีคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรถ่ายใบเกิด2ฉบับรับรองเอกสารให้เรียบร้อยและในกรณีเบิกสงเคราะห์บุตรถ้าผู้ชายก็ให้แนบทะเบียนสมรสไปด้วยส่งไปที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดหรือสาขาที่เราเลือกไว้นะนี่คือกรณีคลอดบุตรกับสงเคราะห์บุตรต่อมากรณีบำเหน็จบำนาญกรณีบำเหน็จบำนาญเนี่ยท่านจะต้องสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนและอายุ55ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะท่านถึงจะยื่นบำเหน็จบำนาญได้ อันนี้สำคัญเลยถ้าเกิดว่ายังไม่ถึง55ไม่สามารถยื่นได้และกรณีทันตกรรมที่ผมเกริ่นมาเมื่อสักครู่นะครับว่าเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายใครที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์กรณี ทันตกรรมไม่ว่าจะเป็นกรณีอุดฟัน ถอนฟันขูดหินปูนหรือผ่าตัดฟันคุดเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายที่ผู้ประกันตนท่านใดที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์กรณีทันตกรรมเนี่ยให้ท่านรีบใช้นะโดยเฉพาะกรณี ขูดหินปูนเนี่ยหลายๆคนไม่อยากขูดหินปูนเพราะเสียวฟันอันนี้เนี่ยถ้าอายุมากเนี่ยก็จะอาจจะเสียวฟันได้นะถ้าเกิดว่าอายุยังไม่เยอะเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะครับซึ่งตอนผมหนุ่มๆเนี่ยก็ขูดเป็นประจำนะครับปีละ1ครั้งปกติเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยไอ้ขูด2ครั้งนะตอนนี้อายุเยอะแล้วเลื่อนมาเป็นปีละ1ครั้งนะครับกรณีอุดฟันถอนฟันขูดหินปูนหรือผ่าตัดฟันคุด ท่านจะต้องทำภายในปีนี้ก็คือเดือนนี้เดือนสุดท้ายปี 2565 ไม่เกินวันที่ 31 ธันวาคม 2565 นี้เท่านั้นถ้าเกิดเกินไปเนี่ยก็จะขึ้นปีหน้าไม่มีการสะสมไปนะถ้าเกิดว่าท่านยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ทำวันที่อะไรได้บ้างวันที่31ธันวาคมก็ได้กรณีที่ท่านจะไปทำไม่เสียสตังค์หรือไม่เกิน900บาทต่อปีเนี่ยที่เรากำหนดไว้ ถ้าเกิดว่าท่านไปทำฟันที่คลินิก MOU หรือโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือโรงพยาบาลอื่นที่มีป้ายว่าทำ MOU กรณีทันตกรรมกับสำนักงานประกันสังคม ไม่เกิน900บาทต่อปีถ้าเกิดว่าท่านยังไม่ได้ใช้สิทธิ์หรือใช้สิทธิ์ยังไม่ครบถ้าเกิดว่าท่านไปใช้สิทธิ์ไม่ต้องเสียสตังค์แต่ถ้าเกิดเกิน900บาทท่านชำระเฉพาะส่วนเกินที่เกินจาก900บาทไปถามว่ามีคลินิกเยอะไหมคลินิกเครือข่ายที่ทำ MOU ไว้กับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกมีหลายคลินิกเลยถ้าเกิดว่าท่านยังไม่ได้ใช้สิทธิ์กรณีทันตกรรมให้ท่านรีบใช้สิทธิ์ถ้าเกิดว่าใครเสียเงินไปก่อนเป็นคลินิกที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการกับสำนักงานประกันสังคมท่านจะต้องจ่ายเงินไปก่อนแล้วถ้าเกิดว่าท่านไปทำสุดท้ายไปเบิกปีหน้าได้ซึ่งปีหน้าก็เป็นงบของปี 2565 อันนี้ฝากไว้สำหรับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์กรณีทันตกรรมอุดฟันถอนฟันขูดหินปูนหรือผ่าตัดฟันคุดเอามาถึงเรื่องสุดท้าย ที่ผมเกริ่นไปในช่วงของที่บอกว่าจะมีการส่งเสริมสุขภาพ ดูแลสุขภาพผู้ประกันตนเชิงรุกในสถานประกอบการเนี่ยทางด้านของสำนักงานประกันสังคมก็เป็นห่วงเป็นใยนะพี่น้องผู้ประกันตนเดี๋ยวนี้เนี่ยโรคค่อนข้างมีเยอะนะครับโดยเฉพาะเบาหวานความดันไขมันเนี่ยเยอะเลยนะทางด้านของสำนักงานประกันสังคมก็เห็นความสำคัญจึง จัดโครงการนะดูแลสุขภาพผู้ประกันตนเชิงรุกในสถานประกอบการซึ่งจะเป็นการดูแลผู้ประกันตนนะครับพื้นที่7จังหวัดนำร่องมีจังหวัดอะไรบ้างมีชลบุรีนนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาระยองสมุทรปราการและจังหวัดสมุทรสาครยังไม่มีจังหวัดพิษณุโลกนะ มีจังหวัดอะไรบ้างนะจำไม่ได้นะถ้าจำไม่ได้มีชลบุรีนนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาระนองสมุทรปราการและจังหวัดสมุทรสาคร ผู้ที่ได้สิทธิ์ต้องเป็นผู้ประกันตน และส่งเงินสมทบก่อให้เกิดเงื่อนไขกรณีเจ็บป่วยนะครับซึ่งผู้ประกันตนใน7จังหวัดนี้จะเป็นกลุ่มเสี่ยงซึ่งจะมีการประเมินโดยมีการคัดกรองนะครับ ซึ่งการคัดกรองนั้นก็จะมีกลุ่มเสี่ยงมากเสี่ยงปานกลางอันนี้เนี่ยทางด้านของสำนักงานประกันสังคมก็จะร่วมกับสถานพยาบาลจะเป็นโรงพยาบาลที่ให้บริการทางด้านการแพทย์แก่ผู้ประกันตนซึ่งจะเป็นโรงพยาบาลตามสิทธิ์ต่างๆนะครับซึ่งมีการร่วมมือกับโรงพยาบาลในการเข้าไปดูแลตรวจประเมินคัดกรอง จะมีการตรวจประเมินคัดกรองซึ่งการประเมินคัดกรองเนี่ยทางด้านผู้ประกันตนจะไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแต่โรงพยาบาลจะสามารถเบิกการตรวจคัดกรองได้จากสำนักงานประกันสังคมนะครับท่านไม่ต้องเสียสตางค์แต่อย่างใดสำหรับผู้ประกันตนนะครับถ้าเกิดว่าตรวจแล้วมีความเสี่ยงนะกลุ่มเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยเสี่ยงเป็นกลางซึ่งทางด้านของสำนักงานประกันสังคมจะได้แจ้งผู้ประกันตนที่จะเข้าไปให้บริการในการตรวจคัดกรองสำหรับผู้ประกันตนที่อยู่ใน7จังหวัดนั้นส่วนจังหวัดอื่นๆก็จะมีการพิจารณาก่อนต่อไปนะครับมีการนำร่องก่อนตอนนี้นะครับอันนี้ฝากไว้สำหรับผู้ประกันตนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง7จังหวัด7จังหวัดเอาไข่ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงไขมันความดันนะครับมีการตรวจสุขภาพเชิงรุกในสถานประกอบการนะครับพบกันใหม่ครับในวันนี้ผมจ่าอากาศโทสมาน ปุ้ยหลวงสวัสดีครับ